สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพัตรา บุญชิต คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาเคมีและชีวภาพค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาววนิดา บุญทศ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาเคมีและชีวภาพค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาทำส้มตำให้ดูกันนะคะ ไปชมกันเลย
ขอเว้าเป็นภาษาอีสานนะคะ มื้อนี้เราก็มาเฮ็ดตำบักหุ่ง เราก็สับสับสับ โอ้ เอื้อยเลาเฮ็ดแบบเซียนนะคะเด้อ เราก็มาเบิ่งวัสดุอุปกรณ์ก่อนเลย ก็สิมีตัวหลักๆ คือ บักหุ่ง ผงนัว น้ำตาล ปลาแดก บักนาว บักพริก แล้วก็ครกกับสากเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้นะคะ เราบ่มีบักเขือเทศเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าก็แซ่บได้คือกันค่ะ มาเบิ่งวิธีการตำบักหุ่งของสองสาวค่ะ ใส่บักพริกลงไปค่ะ ก็ตำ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 ไปเลยค่ะ แล้วเราก็สิตามด้วยผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ว้าย เป็นตาแซ่บ แค่ใส่ผงนัวมันก็เป็นตาแซ่บแฮง ก็ตำตำตำให้มันแหลกเด้อค่ะ เราก็สิใส่น้ำตาลต่อไปค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ โขลกให้เข้ากัน เราก็ใส่เส้นบักหุ่งลงไปนะคะ โอ้ย เส้นบักหุ่งสับได้งามแฮงค่ะ เราก็สิมาร้องเพลงฆ่าเวลานะคะ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย คือส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแซ่บหลาย อ้าว บ่แม่นแล้ว บ่แม่นแล้ว ต่อไปเราก็ใส่น้ำปลาแดกของแซ่บ เทลงไปเลยค่ะ เราก็โขล โขล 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 โขลให้มันเข้ากันค่ะ โอ้ย สีเป็นตาแซ่บเนาะทุกคน ว่าสิยาวใส่เสียงครกจักบาด อ่ะ เราก็มาซิมนะคะเนาะ ถอดแมสถ่าแล้ว หมู่ก็ตักให้ซิมเลยนะ เอาเข้าปาก แซ่บบ่ ก็แซ่บ แซ่บคักหลาย ตักใส่จานได้ ว้าว เป็นตากินตะเนาะ ส้มตำมะละกอ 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 ส้มตำ โยโยโย แท้ๆ นี่เฮาก็เฮ็ดแล้วแล้วเด้อค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะทุกคน บ๊ายบาย